สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ อาทิตย์นี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการวัดความยาวและระยะทางเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ ตั้งแต่นักเรียนเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับคุณครูเกมเนาะนะคะ เรื่องการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถวัดและบอกความยาวหรือความสูงของระยะทางเป็นเมตรเซนติเมตร แล้วก็มิลลิเมตรได้นะคะ ทบทวนนะคะนักเรียน เครื่องมือในการวัดความยาวนะคะ แล้วก็หน่วยวัดความยาวนะ เครื่องมือวัดความยาวก็จะมีไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัด ไม้เมตร สายวัดชนิดตลับ แล้วก็สายวัดตัวนะคะ ซึ่งตอนป.2 นะคะ คุณครูสังเกตว่าคุณครูเกมพานักเรียนไปวัดนะตามสถานที่ต่างๆนะคะ นักเรียนคงจะรู้จักเครื่องมือวัดความยาวเนาะ สายวัดชนิดตลับเนี่ยก็มีวัดทั้งสั้นและก็ยาวที่คุณครูเคยวัดสนามเวลาพานักเรียนทำสนามตอนนักเรียนจะเล่นกีฬาสีนะคะ สายวัดตัวก็คือไว้วัดเวลาเราตัดเสื้อผ้าอย่างเงี้ยนะคะ ไม้เมตรเนี่ยไม้เมตรในห้องเราก็มีนักเรียนบางคนก็จะเห็นว่าอยู่หลังทีวีนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดซึ่งนักเรียนใช้ทุกวันนะคะ ไม้บรรทัด ไม้เมตรที่คุณครูอธิบายไปแล้ว สายวัดชนิดตลับ แล้วก็สายวัดตัวนะคะ การวัดความยาวนะคะ มีหน่วยวัดก็คือเมตร แล้วก็เซนติเมตร เมตรเป็นสายวัดความยาวที่ยาวนะคะ ตอนคุณครูสอนพี่ป.3 รุ่นที่แล้วเนี่ย เมตรคุณครูจะทำมือแบบนี้ นะคะ เมตร เซนติเมตร แล้วก็มิลลิเมตร มิลลิเมตรเป็นหน่วยวัดความยาวที่เล็กที่สุดนะคะ นักเรียนดูไม้บรรทัดถ้านักเรียนเรียนนะคะ นักเรียนดูไม้บรรทัดของนักเรียนนะคะ ก็จะมีหน่วยวัดความยาวที่เป็นเมตร แล้วก็เซนติเมตร แล้วก็มิลลิเมตร ใน1เซนติเมตรเนี่ยก็จะมี10มิลลิเมตร เป็นช่องช่องช่องที่เล็กที่สุดนะคะ ดูเห็นไหมคะ เซนติเมตรจะมีอักษรย่อเป็นซมจุด นะคะ เมตรก็จะมีชื่อย่อเป็นมจุดนะคะ ถ้ามิลลิเมตรก็จะมีมลจุดนะคะ ความยาวนะคะ100เซนติเมตรเท่ากับ ความยาว1เมตร100เซนติเมตรนะคะ เท่ากับ1เมตรนะคะ ไม้เมตรอะไม้ยาวๆที่ในห้องเราที่เคยมีนะคะ100เซนนี่ อันนี้เมตรนะ ความยาวเป็นเมตรนะนักเรียนอ้าแขนนะคะอ้าแขนดูอันนี้หน่วยเป็นเมตรนะแล้วก็ เท่ากับ100เซนติเมตรข้างล่างนะคะ ทบทวนนะคะ วัดความยาวความสูงระยะทางนักเรียนดูนะ อ่ะอันนี้ลักษณะของไม้บรรทัดนักเรียนดูนะคะลูกเนี่ยอันนี้1เซนติเมตร ตรงเนี้ยที่คุณครูวงให้ก็จะมีย่อยๆก็คือมิลลิเมตรนี่1 2 3 4 5 5มิลลิเมตรนะคะ6 7 8 9 10ก็คือ1เซน2เซน3เซน4เซน5เซน6เซน7เซน8เซนไปเรื่อยๆจนถึงแต่ถ้าไม้บรรทัดของโรงเรียนที่นักเรียนใช้ประจำนะคะเนี่ยนักเรียนดูนะคะนักเรียนไม้บรรทัดที่คุณครูแจกให้เนี่ยจะมีทั้งหมด30เซนติเมตรนะนักเรียนก็เอาไปต่อกันสักประมาณ3อันก็จะได้เท่ากับ100เซนนะ ดูตรงนี้เห็นไหมคะครูอธิบายไปแล้วแน่ ความยาว1เซนติเมตรแบ่งเป็น10ช่องเล็กๆนี่10ช่องเล็กๆเท่าๆกันนะเนี่ย ความยาว1ช่องเล็กเท่ากับ1มิลลิเมตรเนี่ยอันเล็กๆเนี่ยนะคะเนี่ยย่อมิลลิเมตรคุณครูบอกไปละมมจุดนะคะ เรามาวัดความยาวของ ยาแปรงสีฟันเราสินะคะแปรงสีฟันเวลาวัดความยาวการเริ่มต้นวัดความยาวเราจะเริ่มต้นตั้งแต่หน่วย0นะคะ ไปจนถึงสิ้นสุดตรงนี้แสดงว่า แปรงสีฟันเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่คะ8เซนติเมตรไหม9เซนติเมตรไหมมันสิ้นสุดตรงไหนเอ่ย เลยเลข5มานิดนึงถูกต้องไหมหรือยังไง แปรงสีฟันมีความยาวอยู่ระหว่าง กี่เซนติเมตรถึงกี่เซนติเมตร เขาบอกว่าแปรงสีฟันยาว8เซนติเมตร6มิลลิเมตร จริงๆแล้วไม่ใช่หรอก เขาตอบผิดนะ แปรงสีฟันมีความยาวก็คือ5เซนติเมตร1 2 3 3มิลลิเมตรนะคะ อันนี้ดูตรงนี้เป็นหลักนะคะอย่าดูตัวหนังสือนะคะ เราพิมพ์ผิด ยาวเนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือ0นะคะมาถึงตรงนี้5เซนเท่ากับ1 2 3 3มิลลิเมตรนะลูกนะ ต่อไป ดูอันนี้ถูกต้อง คลิปหนีบกระดาษนะยาวทั้งหมดนี่2เซนติเมตร กี่มิลลิเมตรนับ1 2 3 4 5 6 7 7มิลลิเมตรเห็นไหมคะ ดูนะคะ ยางลบ ยาวมา0มาจนถึง3เซน4 5 6 7ไม่ใช่สิ3แล้วก็มา1 2 3 4นะคะยางลบมีความยาวเท่ากับ3เซนติเมตร4มิลลิเมตร นักเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนสามารถทำได้นะลูกนะเดี๋ยวให้ดูในแบบฝึกหัดนะคะบทต่อไปเลยนะคะ อ้าวดินสอนะคะดินสอ บางคนไม่ได้วัดจากศูนย์สิทีนี้ ไม้บรรทัดอาจจะหักก็ได้ก็นับเริ่มจากตรงนี้เลย3ก็จะเป็น0 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ8เซนติเมตร นะจริงๆแล้วการวัดหน่วยวัดการวัดความยาวเนี่ยจะเริ่มต้นจากศูนย์เนาะหรือถ้าคนอื่นเนี่ยเริ่มนักเรียนเริ่มต้นจาก เลข ใดใดก็ตามนักเรียนเริ่มเป็นนับเป็น1เริ่มตรงจากตรงเนี้ยเป็น0นะคะเป็น0นะคะแล้วก็นับไป2 3เนี่ย4 5 6 7 8เนี่ยค่ะ เหมือนกันเลยกบเหลาดินสอก็เริ่มนับจากนี้เป็น0 1 2 3นี่คำตอบไม่ถูกนะเนี่ย1 2 3 3เซนติเมตร4มิลลิเมตร นะคะ ไม้เมตรยาวกี่เมตร หรือยาวกี่เซนติเมตรไม้เมตรก็คือยาวเท่ากับ100เซนติเมตรนะนักเรียนปกติแล้วเช้ามาจะต้องท่องเนาะ1เซนติเมตรเท่ากับ10มิลลิเมตร10มิลลิเมตรเท่ากับ100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรอีกรอบนะคะ1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตร10มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตร ไม่ได้สอนนานคิดถึงนักเรียนนะคะนี่การวัดความยาวหรือวัดความสูงของสิ่งของใดๆเป็นการวัดระยะจากปลายข้างหนึ่งไปยังอีกข้างหนึ่งของสิ่งนั้นๆนะคะ และการวัดระยะทางระหว่างตำแหน่งนะสองตำแหน่ง ทำให้ได้โดยวัดความยาวเป็นเส้นนะคะในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะจะมี แบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนวัดความยาวของจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งนะคะนี่อันนี้เป็นแบบฝึกหัดของเราเนาะ พิจารณารูปต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนี่อย่างเช่นกุญแจเริ่มต้นจากศูนย์กุญแจยาวเท่าไหร่4เซนติเมตร แปรงสีฟันยาวเท่าไหร่ ถึง6ไหม5เซนติเมตร9มิลลิเมตรนะคะนักเรียนดูดีนะไขควงเริ่มต้นจากศูนย์ ดูนี้นะ ยาว7เซนติเมตร8มิลลิเมตรนี่วัดให้ตรงนะลูกนะ อย่ากะเอานะคะให้มันตรงๆตะปูยาว6เซนติเมตร6 7 8 8มิลลิเมตรดินสอสุดท้ายดินสอยาว ไม่ถึง 9 เซน 8 เซนติเมตร 9 มิลลิเมตร นี่คือคำอันนี้คือแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงควรจะตั้งใจนะคะ ซึ่งคุณครูไม่ได้อันนี้สอนนักเรียนเนาะ ไม่ได้ไปสอนตัวต่อตัวนะคะ คุณครูก็คิดถึงนักเรียนมากนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันเร็วๆนี้ เนาะ สวัสดีค่ะ